สวัสดีครับ พี่น้องสมาชิกบริษัทไทย-เอเซี่ยน เน็ตเวิร์คจำกัด วันนี้บริษัทไทย-เอเซี่ยน เน็ตเวิร์คจำกัดยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะครับ โครงการเกษตรกรร่ำรวยผู้ป่วยยิ้มได้ เราขอแนะนำคณะผู้บริหารก่อนครับ จะมีคุณสุภัตราอึ้งสวัสดิ์เป็นประธานกรรมการบริหารนะครับ แล้วก็เป็นหลักเกณฑ์แล้วก็คณะกรรมการบริหารอีก สี่ท่านนะครับ ที่เข้ามาดำเนินการเรื่องธุรกิจบริษัทไทย-เอเซี่ยน เน็ตเวิร์คจำกัดในวันนี้ พากันขับเคลื่อนด้วยกระบวนการนโยบายที่ชัดเจน ภายใต้เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเอเซียนเน็ตเวิร์ก ดอท คอม นะครับ ภายใต้โครงการที่บอกว่าโครงการเกษตรกรร่ำรวยผู้ป่วยยิ้มได้ ในวันนี้ขออธิบายในเรื่องของกลุ่มตลาดเป้าหมายของเราก่อนนะครับ ตั้งแต่ประเทศไทยในกลุ่มอาเซียนคือ สิบ ประเทศนะครับ แล้วก็เอกสารหนังสือสัญญา หนังสือราชการต่างๆ เรามีให้กับพี่น้องสมาชิกสบายใจได้ นี่คือหนังสือจดทะเบียนกรมพัฒนาธุรกิจการค้า หนังสือจากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบนั่นเองนะครับ เรามีเรียบร้อยในส่วนนี้ แล้วก็เป้าหมายตลาด เอ ซี คือ เทน Group เราก็เป็นนโยบายเป้าหมายหนึ่งที่มีวิธีการทำงานชัดเจน ปัจจัยเสี่ยงเลี่ยงได้ หรือปัจจัยเสี่ยงเลี่ยงไม่ได้ ขึ้นอยู่กับพี่น้องเกษตรกรและก็ผู้บริโภค การบริโภคสารปนเปื้อนในอาหาร ตั้งแต่สารเร่งเนื้อแดงนะครับ หรือจะเป็นบอแรกนะครับ หรือจะเป็นพวกฟอร์มาลีนนะ กลุ่มพวกนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่ง สารกันเชื้อราในสิ่งของที่เป็นพวกอะไรครับ อาหารการกินในชีวิตประจำวัน ถึงอย.จะคุ้มครองให้เรายังไง เราก็ต้องตรวจสอบด้วยตัวเราเอง เช่น สารฟอกขาวนะครับ สารเคมีกำจัดศัตรูพืชเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ที่จะก่อเกิดในเรื่องของคำว่าปัจจัยเสี่ยงที่เลี่ยงไม่ได้ เพราะชีวิตเราต้องกิน ต้องเดิน ต้องใช้ทั้งอาหารการกิน ทั้งหายใจทางอากาศ แล้วก็มลพิษทางน้ำ ความเครียดจากการใช้ชีวิตประจำวัน การบริโภคยาปฏิชีวนะจากการเจ็บป่วย การขาดสารอาหาร ภาวะโภชนาการเกินนะครับ กินเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือการขาดการออกกำลังกายนะครับ สิ่งเหล่านี้โรคภัยไข้เจ็บก็จะตามมาถ้าท่านมีปัญหาเรื่องสุขภาพ นั่นคือภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ เพราะฉะนั้นเราพยายามสร้างเกราะภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราเองโดยการดูและใช้ชีวิตแบบไม่สิ้นเปลืองนะครับ เพราะฉะนั้นเทียบให้ดูเรื่องโรคที่ฆ่าชีวิตของคนไทยในปัจจุบันเยอะแยะมากมาย ที่มาขององค์กรอนามัยโลกนะครับ ในส่วนนี้นะครับ โรคมะเร็งเป็นอันดับหนึ่ง โรคหัวใจหลอดเลือด โรคตับโรคไต โรคเบาหวาน โรคระบบทางเดินอาหาร โรคภูมิแพ้ หรือภูมิคุ้มกันบกพร่อง เป็นส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดปัญหามากที่สุด การเสียชีวิตทุกวันนี้เทียบเห็นเห็นเลยครับ โรคมะเร็งเป็นอันดับต้นๆนะครับ ประมาณการอยู่ที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งใน ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบ คน ก็หมายถึงว่าท่านจะรอเป็นหนึ่งใน ห้าหมื่น หรือไม่ สถาบันมะเร็งแห่งชาติโรงพยาบาลศิริราชนี่คือข้อมูลที่มานะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็บุคคลสำคัญสำคัญที่เสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดนะครับ โรคหัวใจและหลอดเลือดเยอะแยะนะครับ ในส่วนนี้เทียบให้เห็นนะครับว่า หนึ่ง ปีนะครับ จะมีคนเสียชีวิตประมาณ หกหมื่ สี่ร้อยแปดสิบ คนในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้ บุคคลสำคัญทางการเมืองที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งก็มีครับ ที่สำคัญที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ ดาราศิลปินนักแสดงโรคมะเร็งเยอะแยะครับ ในเรื่องพวกนี้ โรคความดันโลหิตสูงนะครับ ก็นี่ก็เป็นบุคคลสำคัญที่รู้จักในแวดวงต่างๆ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นฆาตกรเงียบที่คุกคามกับชีวิตมวลมนุษยชาติก็ว่าได้นะครับ โรคมะเร็งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ ริดสีดวงก็เกิดขึ้นนะครับ ตามมาเรื่อยๆ มะเร็งเต้านมนะครับ เบาหวานนะ อันนี้ภาพเหล่านี้ภาพให้ดูและเป็นเป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งนะครับ ว่าเราพึงระวังแล้วก็อย่าให้เกิดกับเรา ถ้าเกิดแล้วการใช้เงินรักษาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เป็นโรคที่ไม่มีใครปรารถนา โรคเกาต์ โรคความจำเสื่อม หรืออัลไซเมอร์ เส้นเลือดขอดนะครับ หรือเอดส์ ซึ่งเป็นภาวะที่ควบคุมได้ ถ้าเราดูแลระมัดระวังดีๆนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือภาวะโภชนาการกินที่เกิน กินเยอะจนเกินไปนะครับ พยายามระมัดระวังโรคร้ายที่จะมาเยือนเรา ตั้งแต่โรคมะเร็ง โรคไต โรคเบาหวาน โรคกระเพาะ โรคภูมิแพ้ โรคท้องผูก มีบุตรยาก หรือไมเกรน เหล่านี้เยอะแยะมากมาย เงินทุกคนอยากได้ เงินทุกคนอยากเก็บ แต่จะเก็บเงินไว้หรือจะเก็บโรคไว้นะครับ มาดูซิว่าเราจะใช้เงินตอนไหน เราจะรักษาชีวิตเราตอนไหน ใช้ให้สิ้นเปลืองมากกว่านี้ไหม หรือจะรอให้ป่วยก่อนจึงค่อยรักษา ดูเอานะครับว่าท่านจะเลือกตรงไหน เห็นจูงมือจูงแขนกันเดินตามชายหาดสุขภาพดีไหม จริงๆแล้วสุขภาพทุกคนก็ค่อยเสื่อมตามวัยนะ แต่ที่เห็นอยู่นี้แสดงว่าภูมิคุ้มกันเรายังดีอยู่ มันถึงจะยังไม่แสดงออกทางผิวหนังทางร่างกายนะครับ มันก็เลยยังสุขภาพแข็งแรง แล้วก็การออกกำลังกายเราสม่ำเสมอไหม การดูแลตัวเองด้วยสุขลักษณะที่ถูกต้อง ดูครับว่าเราเป็นอย่างไร งั้นมาดูคนใกล้ตัวเราที่ว่าคนที่เรารักหรือแม้แต่ตัวเราเองต้องประสบปัญหาสุขภาพ ท่านจะเลือกป้องกันหรือเลือกรักษา ถ้าเป็นแล้วก็รักษาแสดงว่าใช้เงินมาก ถ้าเจ็บป่วยช่วยแล้วก็จะดีขึ้น ถ้าท่านดูเรื่องสุขภาพตัวเองให้เยอะๆ ทีนี้บริษัทไทยเอเซี่ยนเน็ตเวิร์กนำเสนอสินค้าตัวหนึ่งที่เป็น แครี่คาวตอง หรือผักภูคาว แครี่คาวตอง พี่น้องทุกคนอาจจะรู้จักว่าคาวตองภูคาวคืออะไร เดี๋ยวขอแนะนำเข้าสู่กระบวนการนิดนึงครับว่าผักภูคาวหรือคาวตองที่มามันก็คือชื่อเดียวกันนะครับ เป็นผักภูคาวก็คือคาวตอง คาวตองก็คือภูคาวนะครับ จุดจุดแดงที่เกิดขึ้นตามใบภูคาวเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีสรรพคุณในการทำลายเซลล์มะเร็ง กระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับ ช่วยได้ครับ นี่คือภาพขยายจากกล้องจุลทรรศน์ว่าภาพขยายในใบจุดดำๆจุดแดงเมื่อกี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ใบบัวชัวนำเสนอแจ้งข่าวสารพี่น้องที่ต้องการสุขภาพดีๆนะวิธีกินวิธีดื่มนะครับ เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงอย่างไร ฝากพี่น้องสมาชิกนำเสนอให้กับพี่น้องที่เขาต้องการนะครับ มารู้จักฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา ภูคาวหรือผักคาวตอง จะช่วยในเรื่องของมีฤทธิ์ทำลายเซลล์มะเร็งกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้น เรื่องความดันโลหิตสูง เซลล์มะเร็งที่เสื่อมนะครับที่เป็นเนื้อร้ายทำลายเซลล์มะเร็งและแต่ละชนิดอย่างมีนัยยะสำคัญ ไม่ว่าเป็นพวกโรคงูสวัดเริ่ม เอช ไอ วี นะครับหรือพวกต้านเชื้อราแบคทีเรียกากเกลื้อนโรคติดเชื้อในปากขยายหลอดเลือดให้ดีขึ้นการอักเสบต่างๆภายในร่างกายเรานะครับการติดเชื้อทางเดินหายใจนี่คือข้อมูลอ้างอิงจากหนังสือผักคาวตองสถาบันวิจัยสมุนไพรกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับนี่คือที่มาของหนังสือเล่มนี้กับข้อมูลที่ว่าฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของฟูคาวหรือคาวตอง มาดูตัวหนึ่งที่ในส่วนผสมของคาวตองแคลรี่คาวตองคือหญ้าหนอน เขาเรียกว่า ฤดูหนาวเป็นหนอนฤดูร้อนเป็นหญ้าหรือชื่อทางสมุนไพรเขาเรียกว่าตังถังแห่เช่าหรือถังเช่านะครับหรือหญ้าหนอนนั่นเองตัวเดียวกันนะครับนี่คือต้นหญ้าหนอนที่อยู่ทางทิเบตทางประเทศจีนนะครับต้นหญ้าหนอนนะครับในส่วนนี้ที่เขาบอกว่าเป็นสมุนไพรบำรุงชั้นดีนะครับที่มีคุณสมบัติค่อนข้างจะดีมากมายมณฑลชิงไห่นะครับทางแถวทิเบตประมาณนั้นนะครับที่มีการค้าขายอยู่คุณสมบัติต่างเช่าจะช่วยในเรื่องของบำรุงร่างกายระบบไตบำรุงปอดหลอดลมกล่องเสียงช่วยเสริมเป็นยาอายุวัฒนะช่วยป้องกันเบาหวานความดันโรคหัวใจช่วยได้ครับถ้าท่านบริโภคแบบสม่ำเสมอนะครับในส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งยังมีผสมในของแคลรี่คาวตองคือมะรุมมะรุมคุณสมบัติเขาจะแก้ไข้ช่วยขับลมแก้ท้องอืดช่วยรักษาแผลเรื้อรังนี่คือคุณสมบัติของมะรุมนะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็ apple cider ก็มีส่วนในส่วนผสมของแคลรี่คาวตองจะช่วยระบบขับย่อยอาหารทำงานดีขึ้นช่วยขับล้างสารพิษในร่างกายนะครับช่วยขับปัสสาวะยาระบายยารักษาโรคเบาหวานและโรคหัวใจนะครับจะช่วยได้เยอะมากนะครับเหล่านี้นะครับองุ่นก็มีส่วนผสมในแคลรี่คาวตององุ่นคุณสมบัติเขาจะช่วยในการบำรุงโลหิตและแก้ไออีกทั้งยังช่วยเป็นการบำรุงผิวพรรณได้ดีอีกด้วยนะครับในส่วนนั้นน้ำผึ้งทุกท่านรู้จักอยู่แล้วว่าน้ำผึ้งที่ดีน้ำผึ้งที่มีประโยชน์คือน้ำผึ้งแท้นะครับที่ไม่ได้ทำมากับมือแต่เป็นน้ำผึ้งที่เกิดจากน้ำผึ้งจริงๆหรือเขาเรียกว่าน้ำผึ้งเพื่อรักษาโรคนะครับจะช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อเป็นตะคริวนะครับล้างแผลผีหนองแผลเรื้อรังนะครับผู้ป่วยที่เป็นโรคพิษสุราเรื้อรังพวกตับแข็งโรคตับพวกนี้ก็ช่วยได้แต่ต้องเป็นน้ำผึ้งแท้นะครับช่วยเป็นยาอายุวัฒนะได้ยังยังได้ดีด้วยนะครับท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกช่วยได้ครับพวกนี้นะครับก็มีส่วนผสมในแคลรี่คาวตองเถาวัลย์เปรียงเป็นสมุนไพรที่ขึ้นนะครับทะเบียนเป็นยาตำรับแห่งชาตินะครับจะช่วยในเรื่องของแก้ปวดหลังปวดเอวบำรุงร่างกายช่วยแก้ไข้อาการปวดเมื่อยจากการทำงานช่วยได้ครับพวกนี้แล้วตารางกราฟเปรียบเทียบตัวนี้ให้เห็นในเรื่องของคนป่วย เอช ไอ วี ที่บริโภคผักคาวตองหรือฟูคาวนะครับบริโภคไปประมาณสักระยะหนึ่งนะครับเห็นไหมครับหกเดือนสิบสองเดือนสิบแปดเดือนยี่สิบเดือนยี่สิบสี่เดือนยาวไปเรื่อยค่า ซี ดี โฟร์ ผลปรากฏว่าเพิ่มขึ้นนะครับจากนี้ใกล้จะสิ้นลมแล้ว ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับช่วยได้ยังไงก็พิจารณาดูจากกราฟให้เห็น ส่วนเรื่องของผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ก่อนตรวจและก็ก่อนรับประทานและหลังรับประทานเห็นไหมครับเขาเรียกว่าค่าความ หวานของเลือด หรือเขาเรียกว่าไปตรวจว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก่อนตรวจเห็นไหมครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ผลการตรวจหลังบริโภค หนึ่ง เดือนครึ่ง หก เดือน ค่าปกติของคนอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เทียบให้เห็นนะครับ สินค้าอีกตัวหนึ่งเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องผิวพรรณนะครับเขาเรียกว่าแคลิวิงเพื่อปรับสภาพผิวให้สวยเปล่งปลั่งอมชมพูเต่งตึงเนียนนุ่มดูอ่อนกว่าวัย ขาวแบบมีสดใสนะครับเขาเรียกว่าสดใสจากภายในนะครับ หรือขับออกมาข้างนอกให้เห็นนะครับแคลิวิงดีอย่างไรดูสรรพคุณได้จากใบบัวชัว แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว้าวว้าวตัวนี้แคลิแคลิว้าวตัวนี้จะเรื่องในเรื่องของว่าหุ่นสวย หุ่นกระชับไม่โยโย่เอฟเฟกต์นะครับ ช่วยเรื่องรูปร่างเพรียวสดใสขึ้นนะครับ นี่คือบัวชัวที่แจกให้กับพี่น้องสมาชิกเอาไปนำเสนอนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นสินค้าเกี่ยวกับมดลูกนะครับ เกี่ยวกับผู้หญิงภายในผู้หญิงนะครับ คืออิฟอีวาอิฟเอวาจะช่วยในเรื่องของมดลูก มดลูกให้เข้าอู่ไวขึ้น ช่องคลอดกระชับ ลดอาการร้อนๆหนาวๆหรือสตรีวัยทองนะครับทำให้ร่างกายสดชื่น ปรับสมดุลฮอร์โมนนะครับ ดูแลอะไรครับ สร้างภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้น เขาเรียกว่าช่วยชะลอความชราหรืออ่อนวัยนะครับ ช่วยในเรื่องของปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำให้ผิวพรรณเรียบเนียนกระจ่างใสขึ้นนั่นเองนั่นคือคุณสมบัติของอิฟอีวานะครับ นี่คือใบปลิวหรือบัวชัวแจ้งข่าวนะครับ ให้กับพี่น้องทุกท่านที่สนใจในเรื่องสุขภาพนะกาแฟแครี่เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ ช่วยทำให้รูปร่างหุ่นดีสวยเพรียวสดใสขึ้น นี่คือส่วนหนึ่ง นกเขาไม่ขันนึกถึงอันนี้เลยครับ กาแฟวันแฟน เป็นกาแฟที่ ทุกคนรู้จักและติดตลาดนะครับนำเสนอโดยบริษัทไทย-เอเซี่ยน เรามีข้อมูลให้ แล้วก็เอาไปขายได้ได้กำไรยังไง พร้อมกับมี ในเรื่องเกี่ยวกับรายได้อย่างไรนะครับ นี่คือคุณสมบัติกาแฟวันแฟน ซึ่งทุกท่านรู้ดีอยู่แล้ว เรามีสัญญาที่ถูกต้องนะครับ โดยสหมั่งคั่งคุณไพฑูรย์กรรมการบริหารเป็นคนเซ็นสัญญาให้กับบริษัทไทย-เอเซี่ยน เน็ตเวิร์กนะครับ เพื่อมาทำธุรกิจด้วยกัน นี่เป็นส่วนหนึ่งเรื่องสุขภาพ ก็ขอบคุณสมาชิกที่ติดตามแล้วก็นำข่าวดีๆไปกับให้กับพี่น้องเกษตรกรก็ดี พี่น้องสมาชิกทุกท่าน ขอบคุณมากครับ